ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านพยงพรศิริรัตน์ประธานสหกรณ์การเกษตรดอนตูมจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะท่านดอกเตอร์ปาโมทสุภปัญญาที่ปรึกษามูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทยสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนท่านผู้ชมครับใน รายการทางสายใหม่ซึ่ง ต้องเรียนว่าเป็นการส่งสัญญาณทิศทางอนาคตของประเทศไทย หรือที่สังคมทุกวันนี้มักจะใช้คำว่าปฏิรูปเป็นตัวตั้ง เรียนว่าวันนี้เนี่ย ในภาคเศรษฐกิจของชนบทไทยโดยเฉพาะภาคการเกษตรเนี่ย เราจะพยายามที่จะปรับสมดุลของ สองสามเรื่องหลักๆให้เดินไปด้วยกันได้ทั้งๆที่มีความต่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่อนข้างมาก สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของรายได้ของผู้ประกอบธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบภาคการเกษตรเนี่ย ดูเหมือนว่าเรายังไม่พึงพอใจนักเพราะว่าเรามีรายได้อยู่ในระดับปานกลางที่ส่วนใหญ่เกือบทั้งประเทศ ประเด็นที่สองเนี่ยเรายังเหลือเกษตรกรอีกจำนวนมากทีเดียวที่ ยังไม่ได้รับโอกาสในการพัฒนาจนกระทั่ง เราพยายามที่จะหาโครงการหารูปแบบจากภาครัฐรวมทั้งท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปเติมเต็มในเรื่องของการจัดการเพื่อให้เกิดการ มีโอกาสในการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือเราทำอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มุ่งหวังที่จะปรับสมดุลเพื่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่สามารถจะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ของประเทศเนี่ยนะครับขับเคลื่อนต่อไปเพื่อให้เกิดความยั่งยืน วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจาก สองท่านที่ จะต้องเข้ามาร่วมรายการแล้วก็ให้ข้อสังเกตในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมในภาคชนบทไทย เราพยายามหยิบยกเอากระบวนการสหกรณ์เนี่ยเข้ามาเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเหตุผลที่เราพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเราเชื่อว่า สหกรณ์ภาคการเกษตรไทยที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับประมาณ สี่พันห้าร้อย แห่งเนี่ย มีมวลสมาชิกอยู่ประมาณเกือบ หกจุดหก ล้านคน ก็นับได้ว่าเป็นพลังที่น่าภาคภูมิใจ ประเด็นที่สองที่เราสนใจเรื่องนี้ก็คือตัวแทนของภาคประชาชนเองนั่นแหละครับ เป็นผู้บริหารธุรกิจของสหกรณ์ซึ่งวันนี้ถ้าสหกรณ์หนึ่งมีกรรมการอยู่สิบห้าท่านมีฝ่ายจัดการอยู่แล้วเนี่ยเราจะมีฝ่ายจัดการและก็กรรมการอยู่ในแวดวงสังคมของภาคสหกรณ์เนี่ยเกือบประมาณ ห้าหมื่น คนเป็นความหลากหลายทางความคิดแล้วก็ ความ ละเอียดอ่อนในเรื่องของการพิจารณาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมเชิงพื้นที่เป็นจุดๆไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นทางออกที่เราจะต้องเริ่มหันมาให้ความสนใจค่อนข้างมากคงจะหยิบยกเอาเฉพาะตัวเลขส่งออกมูลค่า จี ดี พี ของประเทศมาพูดกันคงไม่ได้อีกแล้วเป็นวันนี้ทาง ท่านประธานสหกรณ์ดอนตูมจำกัดนะครับคือท่าน ประธานพยงเลยนะครับ
ค่ะ
ได้เป็นตัวแทนของสหกรณ์ภาคการเกษตรในจังหวัดนครปฐมต้องเรียนท่านผู้ชมว่าจังหวัดนครปฐมเป็นจังหวัดติดชายแดนกรุงเทพที่เรียกว่าชายแดนเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเป็นเมืองบ้านนอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเมืองที่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานครเรา ความต่างของสหกรณ์สี่สิบปีของดอนตูมนะครับเปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจสังคมโดยเฉพาะภาคสังคมเนี่ยเกือบจะพูดได้ว่าเป็นชุมชนเมืองแล้วที่ดินก็มีราคาแพงมากขึ้น คนก็หนีออกไปนอก สังคมภาคเกษตรมากขึ้นแต่มวลสมาชิก สองพันสองร้อย คนที่เดินหน้าคู่ขนานกับกระบวนการสหกรณ์นี่นะครับกำลังเติบโตต่อไปคำถามที่น่าสนใจก็คือว่า ทำไมดอนตูมนะครับจึงไม่ เข้าไปดูแลเรื่องของ เศรษฐกิจภาคการเกษตรเหมือนสหกรณ์อื่นอย่างเช่นการรวบรวมข้าวการเข้าไปเป็นกลไกภาครัฐแต่กลับไปทำธุรกิจเรื่องน้ำดื่มถึงประมาณเจ็ดปี
ค่ะ
สิ่งที่เราสนใจก็คือว่าเราทำน้ำดื่มไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับกระแสสมาชิกที่มันเพิ่มขึ้น คงต้องเรียนถามท่านพยงในรายละเอียดของความเป็นสหกรณ์ดอนตูมแล้วก็แนวคิดตรงนี้ครับ
ครับ สหกรณ์การเกษตรดอนตูมจำกัดเนี่ยครับเริ่มแรกสมาชิกมี ไม่ไม่ถึงร้อยคนนะครับแล้วก็เงินทุนมีประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ
อืม
แล้วก็ เช่า อาคารพาณิชย์ ทำเป็นที่ทำการ และปัจจุบันนี้นะครับ ก็ สี่สิบ ปีนี้ก็คือว่าเราทำ สิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเพราะเราจะต้องทำ ถามความคิดเห็นของสมาชิกมีการประชุมกลุ่ม แต่ละครั้งแต่ละครั้งว่าเราจะทำอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจริญเติบโตขึ้นมา ทุนหมุนเวียนก็ประมาณสี่ร้อยล้านบาท นะครับก็ ปัจจุบันนี้นะครับ ทีแรกๆเราก็ไปดูมาหลายปีไม่ไม่มีใครกล้าผลิต ดอนตูมก็ผลิตเป็นรายแรกนะครับแถวจังหวัดนครปฐมน้ำดื่มแต่ปัจจุบันนี้มีทั่วไปแล้วครับแล้วผลิตครั้งแรกผลิต เครื่องจักรกลก็ผลิตได้ วันละ สองหมื่น ลิตร
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้วันละ เจ็ดหมื่น ลิตรนะครับ
ค่ะ
เครื่องผลิตก็เมื่อก่อนที่ทำได้เล็กน้อยเราก็ไม่กล้าไปประมูลที่ไหนแต่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เชื่อมโยงทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้
แล้วคน
ภาคกลาง
คนดอนตูมจะได้ประโยชน์อะไรจากน้ำดื่มที่ที่ผลิตมหาศาลขนาดนั้นนะ
คน คนดอนตูมได้ได้ผลประโยชน์มากนะครับคือหนึ่ง ครั้งแรกเราการโปรโมทตรงนี้ก็ให้ประธานกลุ่ม แต่ละกลุ่มมี สี่สิบ กลุ่ม ก็ได้เอาไปจำหน่ายใน ท้องที่ในชุมชนนั้นๆนะครับ เราไม่ได้คิดราคาแพงอย่างที่ ที่เขาพูดก็ว่าน้ำดื่มก็แพงกว่าที่อื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ น้ำดื่มดอนตูมนี่ขาย ให้สมาชิก
เหมือนกับทางสหกรณ์ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพของสมาชิกที่จะบริโภคน้ำดื่ม อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ น้ำดื่มต้องสะอาดนะครับ ทุกวันนี้ การจะผลิตน้ำดื่มขอใบอนุญาตแต่ละครั้งต้องตรวจทุก ทุกปี แต่น้ำของเราเนี่ยเช้าจะผลิตเราต้องวัดคุณค่าของน้ำว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ทุกวันนี้ เราได้ ระบบฮาซับเรียบร้อยแล้วนะครับ คือได้มาสองสามปีแล้วครับ
ค่ะ
โดยโดยสรุปท่านท่านอาจารย์ประโมทครับนิดเดียวครับในแง่ของเศรษฐกิจของสหกรณ์ที่ทำธุรกิจ โดยห่วงด้านสุขภาพของสมาชิกนะแต่ว่าเท่าที่ทราบจากท่านประธานเป็นการภายในเนี่ยทางดอนตูมก็ห่วงเรื่องการประกอบอาชีพเหมือนกันเพียงแต่ว่าจัดในรูปแบบการให้การเรียนรู้
ค่ะ
ก็คือส่งวิทยากรไปดูแลเรื่องการปลูกข้าวดูแลเรื่องการปลูกพืชสวนไม้ดอกอะไรต่างๆนะครับ อาจารย์มองว่าในแง่เศรษฐกิจการขับเคลื่อนในมิติที่มองไกลจนถึงสุขภาพเนี่ยนะครับ คำถามที่คนตั้งโจทย์ก็คือว่า สหกรณ์อื่นอยากจะทำอะไรที่ที่แหวกแนวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับโดยให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจในมิติที่เอาสมาชิกเป็นหลักเนี่ยอย่างนี้ยังใช้ได้ไหมครับในหลักของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม
ในแง่ของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมนะครับในรูปแบบของสหกรณ์ดอนตูมนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่สหกรณ์พยายามไต่ลำดับคุณค่า ในการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับก็เท่าที่ทราบฟังมาเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ การตลาด นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับตราสินค้าของน้ำของดอนตูมเองที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากลอันนี้ก็เป็นโจทย์ตอบโจทย์ในเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะครับทางด้านสังคมในเรื่องเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนะครับและ สะท้อนให้เห็นว่านะครับว่าสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์ก็มีความมั่นใจในธุรกิจนี้นะครับธุรกิจนี้เริ่มจากการครับ
คือคือผมแปลกใจอาจารย์ผมแปลกใจตรงประเด็นที่ว่า เราเลือกธุรกิจที่ดูเหมือนห่างๆสมาชิกนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าสมาชิกจะไม่ศรัทธาสหกรณ์
ค่ะ
เพราะว่ามีการเอาเงินมาฝากเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีองค์กรไหนห่วงใย คุณภาพชีวิตของของมวลสมาชิก
สมาชิก ค่ะ
นะครับแต่พอท่านประธานดอนตูมบอกว่าจะทำเหมือนกับเป็นตัวแทนของประเทศละ
ค่ะ
นะครับผมก็เกรงว่าพอถึงวันนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่มีคนกลับไปดูสมาชิกที่อยู่ในมือของตัวเอง สองพันสองร้อย
อืม
คน
ค่ะ
ไม่ไปดูสุขภาพด้านอื่นที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหาสังคมก็จะเป็นปัญหาใหญ่ที่จะตามมา
ค่ะ
ในอนาคตเหมือนกันถ้าเราเราคำนึงแต่ว่าวันนี้ผมดีใจที่ ท่านประธานดอนตูมท่านประยงได้พูดถึงคือให้ความรู้ในเชิงอาชีพมากขึ้น เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นสังคมเมืองก็เลยไม่มีโอกาสไปทำเรื่องการตลาดสินค้าเท่าไหร่
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าท่านคงมีอะไรในใจอยากบอกผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาทำตลาดยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านผู้ชมว่าโดยสรุปที่ท่านประธานพยงได้พูดถึงในเบื้องต้นเนี่ยก็คือการเลือกเอาการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับโดยเอาปัจจัยด้านสุขภาพของสมาชิกเป็นตัวตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นจุดขายที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ค่ะ
ประเด็นที่อาจารย์ประโมทพูดถึงก็ถือว่าไม่ผิดหลักวิชาการนะครับ ที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจของสังคมในชนบทได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่าถูกถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับการขับเคลื่อนกลยุทธ์ในเรื่องของการขับเคลื่อนมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจของสหกรณ์การเกษตรดอนตูมจำกัดในช่วงที่สองของรายการนะคะ ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ เราจะมาดูซิว่าสหกรณ์การเกษตรดอนตูมจำกัด มีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนด้านการตลาดกันอย่างไรบ้างคะ ท่านประธานพยง
ครับ เอ่อเรื่องของการขับเคลื่อนด้านการตลาดของสหกรณ์การเกษตรดอนตูมจำกัดนะครับ เรา
ค่ะ
ได้จัดให้มีการอบรมนะครับ ให้สมาชิกให้ความรู้ แล้วเราก็ทุกวันนี้นะครับทำตลาดนัดชุมชนอยู่ด้านหลังของสหกรณ์
คนคนดอนตูมนี่เขาประกอบอาชีพอะไรท่านท่านประยง
คนดอนตูมเนี่ยนะครับทำ
ขายที่ดินหรือ
<laughs> ไม่ใช่ขายที่ดินนะครับ
ไม่ใช่ขายที่ดิน
ทำด้านการเกษตรก็มีการประมงนะครับปศุสัตว์
คือปลา
ปลา
ปลา
ปลาทุกชนิดปลาน้ำจืดนะครับ
ปลาน้ำจืด ครับ
ค่ะ
ตรงนี้มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาแล้วก็ด้านปศุสัตว์มีทั้งโคขุนโคนมบ้างบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็อาชีพทำนาทำไร่แต่ตอนนี้สหกรณ์ของเรานะครับได้ผลักดันให้สมาชิกได้ปลูกผักปลอดสารนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกันสามกลุ่มด้วยกันนะครับที่ส่งออกต่างประเทศนะครับก็มีของตำบลห้วยพระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตำบลบ้านหลวงนะครับก็ส่งผักปลอดสารนี้ไปยังประเทศญี่ปุ่นหลายๆประเทศด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนดูเหมือนธุรกิจของสหกรณ์ก็ไปช่วยเติมนอกจากความรู้แล้วเนี่ยก็ไปหาปัจจัยที่มีมาตรฐานไปรองรับ
ครับก็มีโรงงาน
เพราะว่าดูตัวเลขแล้วเนี่ย มันถึงสองร้อยกว่าล้านต่อปีมันโตมาเกือบ
ค่ะ โต
ปีนึงก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แสดงว่ามีหมอทำนายทายทัก รู้ว่า
<laughs> ค่ะ
สมาชิกจะเอาอะไรไปปลูกเอาพันธุ์อะไรไปเอาปุ๋ยอย่างไรที่ที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ ที่สมาชิกต้องการ
โดยคำนึงถึงสุขภาพเป็นหลักอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
ครับเน้นเน้นคุณภาพเป็นหลักนะครับ แล้วก็สุขภาพของสมาชิกและประชาชนทั่วไปนะครับ เราต้องควบคุมตรงนี้สารเคมีที่มันตกค้างในในดิน เราก็มี กรมพัฒนาที่ดินมาร่วมร่วมประชุมนะครับ แล้วก็
ค่ะ ตรวจวิเคราะห์ดินใช่ไหมคะ
เรื่องของ ครับวิเคราะห์ดินหมอดินนะครับเพราะเอิญผมก็เป็นสมาชิกสภาเกษตรของจังหวัดนครปฐม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ได้อบรมอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เอาความรู้ตรงนี้มาเติมให้กับสมาชิก
ค่ะ
เราทำอย่างไรดีที่จะให้ คนบริโภคสุขภาพ
มีสุขภาพดี
ดีแล้วก็คน ทำก็สุขภาพดีครับ
ค่ะ แล้วคิดจะทำแบรนด์สินค้าเรื่องของสินค้าเกษตรปลอดภัยหรือเปล่าคะ
คิดครับตอนนี้คิดหลายเรื่องตอนนี้เรามีศูนย์กระจายสินค้านะครับมีตั้งเจ็ด
ค่ะ
เจ็ด เจ็ดห้องด้วยกันนะครับมี
อืม ค่ะ
มีทั้ง ปุ๋ยก็มีนะครับ
ปุ๋ย ค่ะ
ปุ๋ยและเครื่องมือทางการเกษตรนะครับ
ยาปราบ ค่ะ
มีมีพร้อม
ท่านอาจารย์ปราโมทมองยังไงครับในมิติของ การสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจและสังคมโดยเอาปัจจัยด้านสุขภาพเป็นตัวตั้งอาจารย์
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ก็สอดคล้องกับกระแสโลกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนห่วงใยเรื่องสุขภาพกันเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมผักปลอดภัยนะครับ ไม่มีสารตกค้าง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สามก็จะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานสากลนะครับ ซึ่งทางสหกรณ์ดอนตูมเนี่ยก็พยายามทำอยู่
อืม
และคิดว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ถ้าอาจารย์ถ้าเรานึกภาพเหมือนฝันไปนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใกล้กรุงเทพมหานครมีพื้นที่สักหมื่นไร่บริหารโดยสหกรณ์ดอนตูม
ครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะของพื้นที่สีเขียว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่เป็นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นการทำฟู้ดแบงค์หรือว่าธนาคารอาหารเนี่ย โดยกระบวนการของสหกรณ์ดอนตูมคิดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็รัฐเติมเต็มไปเนี่ยมันนอกเหนือจากสร้างรายได้สมาชิก สองพัน กว่าคนแล้วเนี่ย มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มในเรื่องของกระบวนการจัดการได้และสำคัญที่สุดคือ ผมว่ามันจะรักษาพื้นที่สีเขียวที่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 ไม่ไกลนัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็อนาคตพื้นที่เหล่านี้ก็จะไม่ถูก ไปอยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรม
ค่ะ
ผมไม่ทราบอาจารย์คิดยังไงในประเด็นนี้
วันนี้เป็นโจทย์หรือเป้าหมายที่ดีมากสำหรับสหกรณ์ดอนตูมเลยนะครับ ว่าเราจะผลิตอาหารโดยเฉพาะผัก
งั้นต้องให้ท่านประธานพยงอยู่อีกสัก
ปลอดภัย
สักสิบปีถึงจะทำได้
ครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์พยงมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมครับนอกจากการให้ความรู้แล้วหาปัจจัยที่มีมาตรฐานแล้วแล้วก็ยังมีแนวคิดเรื่องการตลาด
ครับ
ครับ
ผมขอเสริมอีกนิดหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีที่กลุ่ม ได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็มีสมาชิกที่ได้มาห้ากลุ่ม ให้เขาทำ ผักปลอดสาร เลี้ยงปลานะครับให้เขาทำร่วมกันผมก็มีที่ว่างอยู่ประมาณ เก้าไร่นะครับ ทีแรกก็ว่าจะทำนาพื้นที่มันลุ่มก็เลย ให้ กลุ่ม เศรษฐกิจพอเพียงห้ากลุ่มนี้เอาเงินมารวมกันตอนนี้ลงทุนไปยังไม่หมด
อืม
ห้าหมื่น เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ปลาก็เริ่มโตแล้วนะครับสามนิ้วสี่นิ้วปลูกกล้วยปลูกตะไคร้ปลูกชะอมในคันบ่อปลานั้นเพื่อจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ สมาชิก หรือเด็กนักเรียนได้มาทัศนศึกษาดูว่าเราจะทำอย่างไร ให้เศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
แล้ว ท่านท่านประธานพยงครับ พอเราพูดเรื่องดอนตูมเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมว่าดอนตูมเป็นพื้นที่หนึ่งของจังหวัดนครปฐม บางครั้งท่านผู้ชมยังไม่รู้จักกันนะครับ
ค่ะ
คำถามที่หลายคนมองว่าเราจะชวนผู้บริโภคไปดอนตูมด้วยวิธีใด หรือว่าเราต้อง ใส่กล่องใส่ลังขนไปให้เขากินตามตลาดไทยหรือหรือยังไง
ครับ
ทำอย่างไรบ้างคะ
ตรงนี้เรา Smart Farmer ก็ทางทางกรมส่งเสริมก็จะให้ดอนตูมแต่จะได้เมื่อไหร่ไม่รู้นะ Smart Farmer แล้วก็จะเอาผักปลอดสารเนี่ยมาวางจำหน่ายแล้วโครงการพระราชดำริที่ ดอยอินทนนท์นะครับโครงการหลวงเราก็จะเอามาจำหน่ายที่นั่นนะฮะ
ถ้าท่านประยงเรานึกภาพ <coughs> บังเอิญเคยไปดอนตูมนะด้านหน้าก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้านข้างๆก็จะมีอาคารเจ็ดห้องทำตลาดใหญ่โต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของคนในนครปฐม
ค่ะ
ถ้าเราจะเนรมิตออกมาเป็นตลาดสีเขียวในเชิงมาตรฐานไม่ต้องรอภาครัฐไปสร้างตลาดเราซื้อเต็นท์
ค่ะ ซื้อเต็นท์
เราทำให้มันมีระบบการซื้อผมเชื่อว่าท่านพยงคงทำได้หรือว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยสหกรณ์ไม่กล้าลงทุน
กล้าครับ คิดจะทำอยู่นะครับตอนนี้เราได้ปรับปรุงภูมิทัศน์
<laughs> ค่ะ
แลแลดูดีนะครับปั๊มน้ำมันสองสาขาก็ปรับปรุงนะฮะที่ดอนหวายและขิงก็มีนะครับแล้วตอนนี้นะครับ
โครงการนี้เปิดเมื่อไหร่ท่านประธานจะได้บอกท่านผู้ชมไป ไปร่วมเทศกาล
ค่ะ
คุณภาพสินค้า คือคือโดยหลักของสหกรณ์แล้วเนี่ยเราเรามักจะดูแลเฉพาะการผลิต
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยสหกรณ์ดอนตูมดูตัวคุณภาพของผู้ผลิต
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตน้ำดื่มก็ตามไม่ว่าจะเป็นดูแลผักหาปัจจัยไปเอื้อประโยชน์ก็ตาม
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ประโมทคิดว่า จะเดินหน้ายังไงหรือหาใครมาช่วยดอนตูม
ครับ
อืม
ถ้าจะพูดถึงนโยบายของรัฐนะครับที่จะพูดถึงว่าเราจะเป็นสังคมดิจิทัลหรือ digital economy นะครับ
ค่ะ
ผมก็มองนึกถึงดอนตูมเนี่ยนะครับการที่ลูกค้าโดยเฉพาะที่อยู่ในเมืองใหญ่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะถึงเข้าถึงสาร ผักปลอดสารพิษหรือผักปลอดภัยได้อย่างไรก็สามารถตั้ง ไลน์ หรือ Facebook แฟนคลับสำหรับดอนตูมในการเข้าถึงแล้วก็จะมีการนัดกันว่าจะไปส่ง
อืม
สาร หมายถึงผักปลอดภัยที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็ทำให้ ลดต้นทุนในการ
ค่ะ
กระจายสินค้าหรือโลจิสติกได้เยอะมากเลยครับ
คือปัญหาท่านอาจารย์ปราโมทปัญหาของภาคสหกรณ์วันนี้เนี่ยคือ ระบบการเรียนรู้เรื่องระบบโลจิสติกกับระบบการซื้อขายผ่านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับสหกรณ์ดูเหมือนว่าสหกรณ์เข้าใจแต่แต่ยาก
ค่ะ ค่ะ
ท่านประธานคิดยังไง
ตอนนี้นะครับ ระบบโลจิสติกถ้าของดอนตูมก็ มีรถ ตู้บรรจุสินค้าที่มาส่งนะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือข้าวสารนะเรามีรถที่กรมส่งเสริมมอบให้ไปหนึ่งคันนะครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายอาจารย์มีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ สหกรณ์ดอนตูมก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่ผลิตสินค้าและพัฒนาธุรกิจเพื่อตอบโจทย์
ค่ะ
นะครับชุมชนและ ผู้บริโภครอบๆกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการพัฒนาไต่ระดับการสร้างมูลค่าเพิ่มครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะสรุปให้กับภาคสหกรณ์ฟังก็คือว่าในแง่ของ การขับเคลื่อนเนี่ยขีดความสามารถมีแต่การตัดสินใจเพื่อการเดินหน้าเนี่ยยัง ดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจนัก
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ ทำการตลาดอย่าขาดการประชาสัมพันธ์นะคะเพราะการตลาดคือหัวใจของการผลิตนะคะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีท่านจะต้องนำเข้ามาช่วยอย่างเช่นแฟนเพจนะคะหรือว่าทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ ปราโมทนะคะแล้วก็คุณพยงนะคะที่มาให้เกียรติกับทางรายการและให้ความรู้เนื้อหาดีๆสาระที่มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เสียดายนะคะที่วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel หรือท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นหรือรับชมรายการย้อนหลังผ่านแฟนเพจ thepriority ทางสายใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนคงต้องอำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความ